สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน รถเก่ารถใหม่ รถวินเทจ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ สายประจำเราอีกแล้วนะครับ สายสกูตเตอร์คลาสสิกเวสป้าเกียร์มือนะครับ VESPA Sprint นะครับคันนี้ เรียวๆเลยครับ กลางฝนเลยขับมาแล้วฝนตก เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยครับ คันนี้เจ้าของทำ restore ไปได้ประมาณ 3 ปีได้นะครับ โดยรวมสภาพรถยังสวยอยู่นะ กระจกยาวเบาะสปริง เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถพร้อมใช้ขับใช้งานได้ปกติ คันนี้รถมีประวัติในขนส่งนะครับ เป็นเอกสารหน้าเล่มนะ ดีกว่ารถไม่มีเอกสารนะครับ นี่ โดยรวมแล้วรถยังสวยนะ ตอนนั้นนะ เจ้าของทำไปบอกมาว่าทำไปต้อง50,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้วกัน ครับ เสียงเครื่องแน่นๆครับ ท่อเป็นท่อ บ้องนะครับปลายโฟก เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีนะครับ เบรกดีอยู่คึก ใครหารถใช้รถขับเล่น ราคาไม่แพงคันนี้คุ้มครับ ฝากไว้พิจารณาเลย ขับดีมาก กับเจ้า VESPA Sprint ไฟกลมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ